ปลูกอินทผลัมโคไนซี่เพาะเมล็ดแบบรากแช่น้ำอายุครบ1ปี สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตดู เจ้าอินทผลัมเพาะเมล็ดโคไนซี่ นะครับที่ผมปลูกไว้ อันนี้ผมทดลองปลูกแบบว่าให้เขา รากเขาแช่น้ำนะครับ รากแช่น้ำหมายความว่ายังไง คือผมปลูกแบบว่า ให้น้ำเพื่อนดูนี่มีน้ำนะ น้ำมันแจะ พื้น ร่องนะครับ ที่ผมยกร่องขึ้นมา อันนี้คือร่องนะ อันนี้คือร่องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ร่องน้ำอันนี้คือ คันถนนที่ผมปลูกอินทผลัมนะครับ อันนี้เป็นโคไนซี่เพาะเมล็ดนะครับ ที่ผมซื้อสั่งเมล็ดมานะผม มาปลูกไว้นะครับ อันนี้อายุเขาได้ครบ1ปีครับ ปลูกลงดินได้1ปีนะ ไม่รวมกับที่เราเพาะก่อนที่เขาจะเป็น มี เป็นใบขนนกนะครับ อันนี้ผมลงดินได้ ผมลงดินเมื่อตุลาคม 2500 ปีนี้663 62มาลง62ครับ ตอนที่ผมลงนั้นคือผมออกจากงานใหม่ๆนะผม เพาะชำไว้ไม่มีเวลาลงตอนนี้ออกจากงานปุ๊บผมก็เอามาลงเลยนะครับ อันนี้ โคไนซี่เพาะเมล็ดครับ อันนี้อายุครบ1ปีเพื่อนดู ปลูกแบบรากแช่น้ำที่อธิบายไปแล้วคือ1น้ำของผมเนี่ย นี่น้ำเพื่อนเห็นไหมเห็นน้ำไหมน้ำเขา คือรากอะรากอย่างลึกของเขาอะมันจะคือค่อนข้างจะ อยู่กับน้ำตลอดเวลาเป็นไงอย่างนี้กัน คือผมต้องใจให้เขา ให้รากเขาอยู่กับน้ำให้รากเขาได้รับน้ำตลอดเวลานะครับ เพราะผมได้เคยได้ยินมาว่าหนึ่งก็บอกว่าถ้าอินทผลัมเนี่ยถ้าเขาได้น้ำไม่เยอะ โอกาสที่เขาการเพาะเมล็ดนะ โอกาสที่เขาจะเป็นตัวเมีย มากกว่าตัวผู้ครับ ผมก็เลยทดลองปลูกนี้ดู นะไม่รู้กันนะครับ ผมปลูกไว้ทั้งหมด13ต้นนะ นี่โคไนซี่ อันนี้ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งครับ1ปี ความสูงเขาถ้าเกิดยืนเทียบผมเอวผมนี่นะ นี่คือเอวผม สูงเขาก็เท่าเอว ปันเอวก็ประมาณสัก90เซนนะ1ปี ชุดนี้คือผมไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยา ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย ผมไม่ได้ถ่ายตอนปลูกนะ ผมถ่าย คือตัวนี้ผมปลูกไว้ ผมขุดประมาณ เดี๋ยวผมจะว่ายเพื่อนดู ไม่เชื่อจะรูปดูนะครับ เพื่อนเนี่ย ความกว้างของหลุมนะเพื่อนเนี่ยเท่านี้เอง นี่ กลมๆ นี่ ขุดเท่านี้เองฟ้าเห็นไหม ประมาณเนี้ยคืบหนึ่ง ผมขุดรูปหลุมของเขา เพราะตอนนั้นผมปลูกอ่ะ ผมปลูกด้วย ผมเพาะเขาด้วยขวดน้ำไง ขวดน้ำก็เท่าประมาณขวดน้ำก็ประมาณขวดน้ำ2ลิตรอ่ะเท่านี้ขวดใหญ่ๆอ่ะ ผมเพาะงั้นละแล้วผมออกปุ๊บผมขุดหลุมเนี่ยประมาณนี้เลยเพื่อน กลมๆประมาณเนี้ยเนี่ย เท่านี้เองพอหลุมลงได้ปุ๊บ ผมก็กบเพราะตอนนี้ผมปลูกมันเป็นดินเหนียวเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆดินมันเหนียวนะ มันไม่ใช่ดินร่วนนะเพื่อนๆเนี่ยดูการโตของเขา1 ปีครับเพื่อนๆ มันก็โอเคอ่ะจริงๆแล้วดินตรงเนี้ยถ้าเกิดเราทิ้งให้น้ำมันโศกอ่ะนี้น้ำมันแฉะไง มันแฉะปุ๊บดินมันก็เลยหนีดินมันก็เลยออกดินเหนียวงี้เนี่ยฝนตกน้ำแฉะมันก็ดินเหนียวงี้แต่เมื่อเวลาแห้งนะเขาก็จะร่วนนะ ร่วนอย่างนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆดินร่วนอย่างเงี้ย นะ แต่นี่คือฝนตก มันเอาแฉะหน่อยในโคไนซี่ เพื่อนๆดูนี่ต้นที่2อันนี้ต้นเตี้ยหน่อยเมื่อ60 เซนได้ อันนี้40 45 เซนได้เพื่อนดู น้ำครับน้ำแฉะคือ เรื่องคืออีกฟากหนึ่งแม่ผมทำนาเขาวิดน้ำทีไรมันก็น้ำก็จะล้นมาหาผมเพราะคันเนี้ยที่ผมทำไว้มันยังเล็กคันเล็กไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้ท่วมต้น จริงๆอ่ะถ้าขอยแล้วถ้าใครดูคลิปผมอ่ะชุดเนี้ยมันจะท่วมน้ำท่วมเลยฝนตกหนักมากท่วมโคลนเลยแต่นี่น้ำแห้งแล้ว นะก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากน้ำแห้งแล้ว เขาก็ไม่ตายนะเพื่อนเพราะเขาไม่ได้ท่วมต้นเขาไม่ได้ท่วมแบบท่วมโคลนมาก เนี่ย แต่นี้เอามาให้ดูว่าหนึ่งการปลูกแบบรากแช่น้ำ การเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงบ้าง ก็โตอยู่นะเพื่อนนะ โตในระดับหนึ่งเลยเพราะผมไม่ได้ดูแลอะไรเขามากมายเนี่ยเพื่อนดูสิ เห็นไหมโตเลยแหละ อินโคไนซี่เพาะเมล็ดนะ คิดว่าปีหน้าน่าจะออกผลน่ะ คือเดี๋ยวปีนี้ผม จะทำให้เขาแบบ ว่าไม่ให้น้ำมันแฉะขนาดเนี้ยคือพยายามจะทำให้ดินข้างบนเนี้ยมันแห้งกว่านี้หน่อยนึง คือให้รากเขาแฉะเฉพาะข้างล่างเดียวแต่พื้นดินที่ผมปลูกตรงเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยจะให้แห้ง โดยการผมซื้อเครื่องดูดน้ำมาแล้ว ต่อไปคือถ้าเกิดแม่เขาวิดน้ำผมก็ดูดออกเลยมันก็จะไม่แฉะอย่างนี้ อันนี้ผมยังไม่เตรียมการไว้ ว่าเวลาแม่วิดน้ำทีไรก็มันก็จะแฉะมันก็จะไหลน้ำมันก็จะไหลมาหาผม ความสูงน้ำของหน้าฝั่งนู้นนะครับกับที่ผมเนี่ย มันเท่ากันไงความสูงกับพื้นน่ะ ผมก็ยกโคกเขานิดเดียวเนี่ยยกโคกของตัวต้องโคกโค อินทผลัมที่ผมโคลิเซียนี้นิดเดียวยกขึ้นนิดเดียวประมาณสัก10 เซนได้ไม่ถึง10 เซน5 เซน10 เซนเนี่ย เพราะนั้น การท่วมเขาถ้าเกิดฝนไม่ตกหนักจริงๆมันก็ไม่ท่วมนะครับ เนี่ยเพื่อนดูเนี่ยมันก็จะมีโคลนมันก็จะแห้งมันก็ไม่แห้งหรอกคือมันก็ชื้นเปียก แฉะแฉะเนี่ยเพื่อนดู คือมันก็ไม่แฉะมันไม่ชื้นแห้งนะ มันก็เปียกแฉะตลอดเวลา เนี่ยดิน เลอะมืออย่างเงี้ยเนี่ยคือ ผมตรงใจปลูกแบบแรกแบบให้รากเขาแช่น้ำมาเรื่องไม่ใช่หรอกครับ เลยไม่ได้ยกโคกสูงมาก เนี่ย การโตเขาก็อายุครบ1ปี นะ13ต้นก็โอเคอยู่ ปีนี้1ปีเท่านี้เดี๋ยว ปีหน้าผมก็จะเริ่ม ไม่ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวประมาณสัก อีก 2-3 เดือนเนี่ย ผมก็จะติดตั้งตัวเครื่องดูดน้ำนะ เวลาน้ำแม่วิไลมันไหลหาผมก็ดูดออกแต่เนี้ยน้ำมันก็จะไม่ท่วมแฉะอย่างนี้แล้วนะ เพื่อให้รากของอินทผลัมตัวเนี้ยมันได้โต คือไม่ได้ไม่สะดุ้งกับน้ำที่เวลาขึ้นน่ะ จะได้โตได้มากขึ้นกว่านี้นะ เพื่อนดูแนวเนี่ยเห็นไหมเป็นแนวไปเลย ความสูงก็อินทผลัมโคเนซี่ผมไม่ได้ของผมนะ ปลูกแบบแรกแช่น้ำนะครับเพื่อน ทดลองปลูกดูซิเดี๋ยว ว่ามันจะเป็นตัวเมียมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นเมล็ดผมนำเข้าจากต่างประเทศนะผมสั่งผ่านเน็ตมานะเพื่อนๆนะไม่ได้ปลูกไม่ได้ซื้อมากินแล้วเอามาปลูกนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเกรดของเขา คุณภาพของเขาโอกาสจะเป็นตัวผู้ ตัวเมียมันมากน้อยยังไงเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะครับเพื่อนนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ หากเพื่อนๆใดก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดตามกันได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับอินทผลัมโคไนซี่เพาะเมล็ดนะครับปลูกแบบรากแช่น้ำนะครับโอเคครับสวัสดีครับ